Was sagst du dazu?
Wo ist der Weihnachten?
Ja, der ist schon weiter. Der macht der
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Mylee สวัสดี เรากำลังจะไปซื้อต้น christmas ค่ะ ปีนี้นะคะ เราจัดแบบว่าช้ามาก วันนี้เราจัดรถใหญ่ไปเลย <laughs> จัดรถตู้นะคะ ของป๊าป๊าที่ เอามาจากที่ทำงานนะคะ รถตู้ของป๊าป๊าจากที่ทำงาน Mylee ชอบนั่งรถใหญ่มาก นางบอกว่าอยากให้ป๊าป๊าขับรถคันนี้ไปรับ Mylee ที่โรงเรียนทุกวันเลย นางชอบมาก อันนี้รถขนของนะคะ เดี๋ยวตามเราไปซื้อต้น christmas กันเลยค่ะท้าเงินบอโอ้ Mylee ไปไม่รอเลยดูสิดูความชอบของนาง <laughs> ให้หมาม่านั่งด้วยได้ไหม ให้หมาม่านั่งด้วยนะ อากาศหนาวมากทุกคน ตอนเช้านี่แบบว่ามีพายุลมแรงแบบว่า โอ้ ไม่อยากออกจากบ้านอ่ะ ดู ไม่บ๊ายบาย บายบาย ไปกันค่ะทุกคนไปซื้อต้น christmas กันนะคะ
Große Bäume.
130 Stunden pro Kilometer sorgen unter anderem dafür, dass die Bahnen unregelmäßig fahren. Heute am Tag.
และเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนร้านต้นไม้ร้านนี้เป็นร้านเดิมนะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ของเราเองนั่งรถมาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เป็นร้านต้นไม้ โดยปกติถ้าในช่วงฤดูร้อนซัมเมอร์เนี่ยเขาก็ขายต้นไม้ตามปกตินะคะ ส่วนหน้าหนาวเขาก็จะเปลี่ยนมาขายเป็นต้น christmas แทนนะคะ ซึ่งราคาของต้น christmas ก็ ขยับขึ้นมาจากปีที่แล้วนิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 30 ยูโร 35 ยูโร แล้วก็ 40 45 50 ไปเลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้เราก็มาเลือกเอาต้นสวยๆนะคะ ในราคาที่เราพอใจนะคะ Mylee ก็วิ่งค่ะ วิ่งไปดูต้นนั้นต้นนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศแบบว่าลมแรงมากนะคะทุกคน อากาศเย็นค่ะ ร้านนี้ก็มีต้น christmas ให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายไซส์ หลากหลายราคานะคะ ก็เลือกกันไปค่ะ จนสุดลานเลยนะคะทุกคน ก็จะมีต้น christmas เล็กๆด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักดีค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ 15 ยูโรนะคะทุกคน ไมลี่ก็ไปเลือกดูนะคะ โอ้ยต้นเล็กเกินไปค่ะ มาม่าไม่เอาดีกว่า และแล้วนางก็ไปเจอต้นที่นางชอบมากเลย เรียกมาม่าไปดูนะคะ เรียกมาม่า มาม่ามาดูต้นนี้ มาไมลี่จะเอาต้นนั้น ก็คือต้นใหญ่ยักษ์นั่นแหละค่ะทุกคนที่วางอยู่ ต้นใหญ่กว่าห้องรับแขกของเราอีกลูกเอ้ย ถ้าเรามีบ้านหลังใหญ่ๆ เราค่อยซื้อต้นนี้ไปวางนะลูกนะ เดี๋ยวรอก่อนรอให้แม่ถูกหวยก่อน งวดนี้แหละ เดี๋ยวรางวัลที่1ไม่ไปไหนไกลมาอยู่ในมือแม่นี่แหละ
Papa?
Die sind groß, ja. Ja, eigentlich fand ich die da vorne, aber eine, die ich fast zuerst gesehen habe, da fand ich auch ganz schön. Aber hier mal gucken.
ไม่ได้คำ จะปลิวแล้ว
Ich habe den Wolke in die Mülltonne
มาม่าจะปลิวแล้วไมลี่ มาม่าปลิวแล้วลมพัด แรง เลือกอยู่นานแล้วเราก็ได้ต้นที่ถูกใจแล้วค่ะทุกคนก็คือเอาต้นนี้นะคะ ราคา 35 ยูโรค่ะ เลือกแล้วดูทรงพุ่มแล้วสวยนะคะ ต้นไม่สูงเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ในขณะที่พอเหมาะพอดีกับห้องรับแขกของเรานะคะ เราก็เอาป้ายค่ะ พนักงานก็มายกไปนะคะ แล้วก็เอาไปแพ็ค ให้เราเราก็เอาป้ายเนี่ยไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์นะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูนะคะเขาจะมีเครื่องแพ็คต้น christmas นะคะ เป็น นวัตกรรมที่ดิฉันชอบมากเลยนี่ไงไอ้เครื่องแดงๆเนี่ย ใส่เข้าไป <laughs> มีตาข่ายนะคะ แล้วก็แรปเรียบร้อยเสร็จค่ะทุกคน โอ้มันง่ายมากเลย <laughs> ชอบมากเลยนะคะ ส่วนไมลี่นะคะ จ่ายตังค์เจ้าของร้านก็เอาช็อกโกแลตแจกค่ะพอเห็นเป็นเด็กนะคะ นางก็กล้าๆกลัวๆนางตอนแรกนางจะเอาทั้งตะกร้านะคะคุณพ่อบอกว่าเอาชิ้นเดียวลูก ไว้ให้คนอื่นบ้างนะคะ อันนี้แบกไปแล้วค่ะหิ้วไปแล้วนะคะ เอาไปใส่รถค่ะ เราได้ต้น christmas แล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อของค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยววันหยุดยาวนะคะซูเปอร์หรือว่าอะไรเนี่ยมันจะปิดหมดนะคะ ทุกคนเราต้องตุนของกินไว้นะคะไมลี่ได้รถช้อปปิ้งนะคะ รถของเด็กนางชอบมากนางก็ไปขับรถค่ะ แล้วเราก็เลือกของนะคะของใช้นางก็เล่นในรถขับรถไปนะคะ ก็ไม่งอแงนะคะทุกคน ฮะ ตอนนี้เราก็เอาต้น christmas ขึ้นมาวางแล้วนะคะทุกคน นี่ไมลี่เป็นผู้ช่วยตัวป่วนอยู่นะคะทำลูกบอลแตกไปหนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวเราก็มาประดับลูกบอลกันนะคะ แล้วก็ประดับไฟ เดี๋ยวเรามาดูตอนแต่งเสร็จกันนะคะ ทุกคนมาร่วมลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะอยู่ยังไงปีนี้นะคะ
Genau, das packst du jetzt mit den Mülleimer?
เอาไปใส่ถังขยะลูก
Ja, ich helfe dir.
เสร็จแล้วค่ะมันไม่ไฟมันไม่ค่อยสว่างเลยนะคะทุกคน เพราะว่าปีนี้เราใช้ไฟ มันไม่ เหมือนปีที่แล้ว
Nein, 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 ich möchte was
อะไรคะ
Sind Sie nicht wir müssen die Decken
singen.
มันไม่เหมือนปีที่แล้วเนาะใช่
hinlegen. Also wir müssen ja die Decken noch hinlegen.
ปีที่แล้วอ๋อ
Ich möchte
ปีที่แล้วมันคนละอันกันนะ
<laughs>
อันนี้ใช้ไฟแบบว่าไม่มีใช้แบตเตอรี่แต่ละ อันนะ
Meine bitte.
ใส่แบตเตอรี่ไว้ข้างในนะใส่ถ่าน
So. Müssen wir so rumgehen hier und ausmachen hier.
มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่ว่าเราไม่ต้องมาปวดหัวกับสายไฟ
Hallo?
เออ สงสัยต้องใช้ไฟ เทียนพรรษาให้มันสว่าง มันไม่สว่างเข้าใจไหมมันไม่ระยิบระยับ วิบวิบวับวับ
Das sieht so aus, dass mein Teil.
ไม่ไปดูสิ ไว้หน่อย christmas ซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้ไมลี่หรือเปล่า
Mal gucken, Schatz.
รู้มา อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย
Was sagst du dazu?
Wo ist der Weihnachten?
Ja, der ist schon weiter. Der malt ein anderes Ding noch.
โอ้สงสัย ซานตาคลอสไปแล้วเอาของขวัญมาให้ไมลี่แล้วก็ไปแล้ว โอ้มันคืออะไรคะ
Oh. Wow.
ว้าว
Das gehört mir.
<laughs>
<laughs> ไหนดูสิ
Hier hinten kannst du sogar malen noch auf der Tafel, habe ich gesehen.
ว้าวได้กระดานนะคะไว้เขียนเล่นนะโอ้ได้เรียนรู้
Das Kreide auch.
ด้วย
Aber meine die Tafel kann man auch so umdrehen. Guck mal. Das habe ich auch schon gesehen. Guck mal, die kommt jetzt. Guck mal.
ไหนดูสิ
So.
โอ้หมุนได้ด้วยเหรอ
Oh, guck mal, kannst du so umdrehen?
โอ้ แล้วก็เขียนได้ด้วย
Oh, die kannst jetzt hier malen.
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ What is that?
Hier malen. Hm? Eine Papierrolle von der anderen Seite.
What is that?
Kannst du auf Papier malen. Aber du musst es wieder umdrehen und so runterziehen.
Papier อ๋อ อ๋อกระดาษไว้ระบายสีไว้วาดรูป
Wow. Super.
โอ้มีชอล์กมีดินสอ
Mm.
ไว้หลายสีเลย
Mm.
ไม่นี่ขอบคุณ ซานตาคลอสยังลูก
Kommt kein Weihnachtsmann.
ขอบคุณค่ะแล้ว
Danke, Weihnachten.
Ja, danke Weihnachtsmann.
Aber ist der Weihnachten ist da Dezember und ist der
Das weiß ich nicht. Guck mal, Mama hat bestimmt auch was. Mama, you have to check. Du musst gucken, Mama.
โอ้โห
Mama?
Großer
1, 2,
นี่ซานตาคลอสช็อกโกแลตนะคะ
3, 4,
Mm.
5.
Nee, super.
ซานตาคลอสอาจจะได้
Das
ซานตาคลอส
ist die Lieblingsfrau die auch sein.
ซานตาคลอส
Schnell runter.
โอ้ใช่ ไม่นี่เนี่ย
Schnell
โอ้ โอ้
Ja.
Oh.
Oh!
ว้าว
Oh, ein Holz.
Ja, ja, weil meine ist schon kaputt, so alt.
Das ist Karte auf, Schatz.
Mein anderes Ellertopf ist kaputt. Bei mir ist es auch nass.
Mylee ยุ่งอยู่กับของขวัญนะคะ จากซานตาคลอสนะลูก โอ้โห ทำอะไรคะ เดี๋ยว Mylee ค่อยเรียนนะ ค่อยเรียนเขียนด้วย เขียนชื่อตัวเองนะ นี่ค่ะต้น christmas ที่บ้านนะคะทุกคน ก็เป็นความสุขเล็กๆนะคะ ของเราของครอบครัวเรานะคะ ก็ Merry Christmas ทุกๆคนนะคะ Merry Christmas
Merry Christmas!
สวัสดีปีใหม่
Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas
Merry Christmas!
มีความสุขมากๆนะคะทุกคน
Und ist so schön?
แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปต่อไปนะคะทุกคน
Ha? Ja.